สวัสดีครับ ผมนัทเฟอร์กี้นะครับ ครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสมานำเสนอ present นะครับรถของลูกค้าที่มาส่งมอบให้ที่คอกม้านะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Next Gen นะครับ Everest นะครับตัวไทเทเนียม 4x4 นะครับรุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับ ครับพิเศษนะครับสำหรับวันนี้นะครับรุ่น Everest Titanium 4x2 นะครับราคาพิเศษนะครับจะเหลืออยู่ที่ 1,569,000 บาทนะครับจากราคาปกตินะครับขายอยู่ที่ 1,724,000 บาทครับ รุ่นนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมเลยนะครับ แนะนำก่อนเลยเป็นไฟนะครับ ไฟเราจะเป็นไฟหน้าทรงรูป C-lamp นะครับ มาพร้อมกับ ไฟ Matrix LED นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟ running วิ่งกลางวันให้ด้วยนะครับ ไฟ Matrix LED เวลากลางคืนนะครับ ไฟของเราจะเลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ จะช่วยแสงสว่างในยามกลางคืนได้ดีเป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้นะครับจะมาพร้อมกับแม็กอัลลอยนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางนะครับ 255 255/55 R20 นะครับ รุ่นนี้ได้แม็กสวยงามจากโรงงานเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านต่อไปนะครับ ส่วนด้านต่อไปของเรารุ่นนี้จะมาพร้อมกับราวหลังคาให้เลยนะครับ ครับสำหรับรุ่น Next Gen Everest นะครับตัวใหม่นี้นะครับเรามีหลังคา moonroof นะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้าเปิดหลังคานะครับ สามารถดูวิวชมดาว หรือดูบรรยากาศต่างๆ รอบด้านได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้าย ทางด้านท้ายของเรานี่นะครับ จะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เรากดปุ่มได้เลยนะครับ ระบบก็จะเปิดให้เอง ครับและที่พิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เท่ไม่เหมือนใครเลยครับเบาะแถวที่3นะครับ เราสามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้นะครับ เราแค่กดปุ่มเลยครับแล้วเบาะก็จะพับให้เองอัตโนมัติเลยครับ สามารถพกเก็บสัมภาระ ได้มากขึ้นครับ ครับสำหรับด้านในนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ตั้งแต่ พวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัยเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากยิ่งขึ้นเลยครับ เวลาเลี้ยวเวลาอะไรแทบไม่ต้องใช้แรงเลยครับ ลูกค้าหักแค่นิดเดียวนะครับ ส่วนหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเราจะเป็นหน้าปัด full digital นะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าจอนะครับ หน้าจอ Sync 4 OA นี้ของเราก็ 12 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ แล้วครับด้านล่างของเราตรงนี้จะเป็นช่อง Wireless Charge นะครับ ลูกค้าสามารถวางมือถือ ชาร์จแบตได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางส่วนของด้านเกียร์กันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นเกียร์ e-shifter นะครับ เป็นเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ปกติก็ได้นะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่น แรกของ Everest นะครับที่มีเกียร์ e-shifter ในรุ่นตัว 4x4 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านโหมดนี้นะครับเราจะมีโหมดด้วยนะครับโหมดการขับขี่จะมีให้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับมีโหมดขับ2นะครับแล้วก็โหมดขับ4นะครับแล้วก็เป็นโหมด 4L นะครับลูกค้าสามารถหมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับในโหมดของโหมดการขับขี่ขับ 2 หรือขับ4นะครับครับซึ่งส่วนต่อไปนะครับคือเบาะเราเลยครับเบาะตัวนี้ของเราจะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจในเจ้าตัว Next Gen Everest นะครับ นะครับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับรุ่นนี้มีโปรโมชั่นมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำ นะครับดาวขั้นต่ำนะครับหรือว่าผ่อนงวดผ่อนสบายนะครับมีโปรโมชั่นดีๆรอต้อนรับลูกค้าอยู่นะครับสำหรับโปรโมชั่นตัว4x2 นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับจะมีส่วนลดให้มูลค่าถึง 150,000 บาทเลยนะครับลูกค้าสนใจโปรโมชั่นนี้ติดต่อนัทเฟอร์กี้นะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาส่งมอบให้ลูกค้านะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับในการขี่ม้านะครับจะมีม้าด้านนี้นะครับจะมีกิจกรรมขี่ม้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ สนใจกิจกรรมดีๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับติดต่อนัทเฟอร์กี้นะครับเบอร์โทรนะครับ092ครับ858 3450นะครับหรือพบกันที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาพระราม 5 นะครับสำหรับวันนี้นะครับนัทเฟอร์กี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ